Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, oh, I just feel so lucky. Oh, oh, still can't believe you love me. Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, oh, I just feel so lucky. Oh, oh, still can't believe you love me.
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
ยศบอก
โยสุบะนะครับ เป็นร้านชาเขียวสไตล์ร้านญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปกินกันเลย
เย้
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมากินชาเขียวร้านโยสุบะทีที่บางแสนครับ ต้องบอกเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆมาร้านเนี้ยเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังเลยครับ เพราะว่าทางร้านเลือกใช้ใบชาเขียวแท้ๆจากญี่ปุ่น ดังนั้นเพื่อนๆจะกินชาเขียวเหมือนกินชาเขียวแท้ๆจากญี่ปุ่นเลยครับ วันที่เราไปนะครับ คนเยอะมาก เพราะอะไรป่ะครับ เพราะว่าความอร่อยของมัทฉะแล้วก็ขนมต่างๆที่ทำจากชาเขียวแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราก็สั่งเป็นมัทฉะเย็นครับ แล้วก็ไอศกรีมฮอกไกโดที่มาพร้อมกับวาราบินะครับ มัทฉะเย็นนะครับ บอกเลยครับว่าเป็นสิ่งที่เพื่อนๆพลาดไม่ได้ครับ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆครับ ส่วนขนมอร่อยทุกอย่างเลยครับ ไม่เชื่อลองไปฟังน้องปอนะครับ อร่อยไหม
เข้มข้น
<laughs> อร่อยไงสิไหนลองชิมไอติมนี่ลองชิมไอติมไอติม
วาราบิด้วยเลย นุ่มมากไม่หวานมาก ไอศกรีมก็หอมนมฮอกไกโด
อ๋อฮอกไกโดเลยไอติมโอ้โห กินใหญ่
ไปแล้ว
กินใหญ่เลย กินใหญ่เลยไหนป้อนหน่อยป้อนหน่อย
อุ้ย
ป้อนคนดูหน่อยป้อนคนดูหน่อย
อุ้ย อุ้ย
<laughs> เอาแค่นั้นก็ได้ ป้อนคนดู
I know it's nothing new, but it's so good to see you.
We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold
คุณผู้ชมและนี่ก็คือร้านโยชิบะนะครับ เป็นร้านชาเขียวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
ใครแวะมาชลบุรีอย่าลืมแวะชิมกันนะคะ
ครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
บ๊ายบา
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ย
เย้
Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, oh, I just feel so lucky. Oh, oh, still can't believe you love me. Mm.